อีหยังอีหยัง มาแม็กลี่อีหยัง
บอกถ้าแม่ว่าถ้าแม่ถ้าแม่กล้าจับขี้งัว
แม่จะกัดจิว่าแม่แม็กลี่เฮ็ดหยัง
ไม่ได้ที่ให้หาร้อยเด้อ
โอ้
น้อย ยายดาวจับขี้งัวได้เด้ น้อย ไป
เอามาก่อน
ห้าร้อยยายดาวจะจับขี้งัว
แบ็ค แบงค์ อีหยัง
How How do you smear the butt?
อ่าโอ้ย
Shake the butt, shake the butt.
ข้าวจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า ทำนาเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินข้าวน้ำกัน ทำนาทำนาเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ได้หลายปันไดพ่อตา ได้หลายปันได โอ้
เขาซี่ให้ เขาซี่ให้เลยจ้ะ
ร้อนนี่ติจ้า
จ้า
เออ
ขันมากันเจ้าอยู่ทั้งหนามัน
มองนี่บ่เฮ็ดเนาะมองนี่ไว้เลี้ยงงัว
บางทีว่าจะเลี้ยงงัว
โอ้ได้บักหลายวะ
เขาเฮียได้หนิว่าซั่น
เขาเฮีย เขาเฮียคือวางท่าน เขาเฮีย <laughs> เว้าเล่นจ้าว่าแม่นดอกเพิ่นวานอย่างดี
มาฝากธนาคารอีกดอก
<laughs> มาแม่ยาย เพิ่นมักเพิ่นมัก แมรี่ สอนให้จำทำให้ดูครับ
สาธุ
เว้ารู้ว่าเป็นภาษาทั่ว <laughs> สอนให้จำทำให้ดูค่ะทุ <laughs> สอนให้จำทำให้ดูค่ะ ญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ศาสนาค่ะ สาธุสาธุ แมรี่แมรี่ เยี่ยม
เบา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  ไปพอแล้วลูกไป สาธุ ไปกินเนี่ยก็อยากกินกันเนี่ย
อากิน
เดี๋ยวอ่าน
กินได้
ไม่เอา
บ่เป็นหยังเม็ดเขาซื้อกินได้เม็ดเขาอยู่ในนา
เนี่ยดำดำ
ก็เม็ดเขาเม็ดบ่เม็ดเม็ดหญ้าเม็ดหญ้าอยู่ในเขาผสมมาในเขาเขากินได้
อ๋อเหรอ
อ่าสวัสดีครับหรือยังน่ะยายน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายยืนเบิ่งหน้าน่ะ สวัสดีครับลูกไอ้ลุงแดงลูกไอ้แดงเนี่ยอันนี้ลูกอันนี้หลานเรา พากันมา มาเตยท่านยายถาม เอาก่อนญาติปมี เด้อน่ะ ป้ามี ป้ามี ไอ้มด นี่ไอ้มดนั่นป้ามีด้วยน่ะ เออของไอ้แดงอันเด้
เปียนั่นน่ะ
เออ เออนี่นั่นเนี่ยรถพี่สาวปาลินเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่สาวปาลิน เอออ๋อ ป้ามีป้ามี ป้ามีปิดตาแล้วพ่อ
คุยกับแมนตลอดอยู่
เอองานค่ะจ้า ใครได้ เออขนาดน่ะ กระตาก็ต้องเอา
แต่งงานแต่งงานยากคนหลาย
ฝรั่งกินข้าวเหนียว
น่าจะแค่ร้อยยี่สิบคน
ฝรั่งกินข้าวเหนียว ฝรั่งกินข้าวเหนียวครับแซ่บบ่
คนแต่งงาน
แซ่บบ่
อืมอย่างทุกอย่าง เขาเฮ็ดแต่ว่าก่อนนั่นก่อนที่เขาจะ ไปเห็นความสวยในเบื้องหลังนั่นก็อู้ แลนหน้าแลนหลัง
เบิ่งฝรั่งน้อยกินข้าวเหนียวพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดเบิ่งมันเฮ็ดเออมันกินข้าวเหนียวบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ฝรั่งน้อยว้า <laughs> นี่คือการกินข้าวเหนียวของฝรั่งน้อยครับผม <laughs> นี่ได้พี่น้องกินข้าวเหนียวแบบแคนาดาครับ กินแบบใดเอากินแบบใดเอาเบิ่งมันกินข้าวเหนียวเบิ่งมันกินข้าวเหนียว
ที่จะ
มันต้องใส่อุ้งมือได้เด้อเบิ่ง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 
เอาไป I have enough.
เบิ่งเบิ่งเบิ่งการกินข้าวเหนียว <laughs> ว้าวห้ามือเลยครับพี่น้องอยู่กับย่าครับ มาเยี่ยมย่าจ้าที่ชัยภูมิโต๊ะอาหารจ้า <laughs> โต๊ะอาหารแบบบ้านๆจ้า
อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยจ้า
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
<laughs> มาเลยเบิ่งมันปั่นข้าวเหนียวพี่น้องโอ้ย
Don't be too confident.
โอ้ฝรั่งหน่อยมันม่วนน่ะ เว้าอย่างน้อยอยากหูน้ำเด้เนาะ
ระวังลูก be careful.
แล้วไปแล้วฝรั่งน้อยไปแล้ว อีหยัง อีหยังอีหยัง อีหยังน่ะอีหยังน่ะโอ้ โอ้ โอ้ ฝรั่งน้อยไม่เห็นหยังวะ ฮะ โอ้ มันม่วนน่ะม่วนน่ะ ฝนตกจ้าฝนตกเข่านี่คือกองเข่าแล้วเนี่ยโอ้ ฝรั่งน้อยว่ามีหม่องไปจ้าขี่รถวนอ้อมบ้านอยู่ <laughs> ม่วนบ่ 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 ม่วนมาดู ม่วนเล่นอยู่คนเดียวจ้า เล่นอยู่คนเดียวมันเด้อเด้อ ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา <laughs> มาจ้าไอแมรี่มาเยี่ยมเมืองไทยค่ะ คือประมาณนี้ค่ะแม่เอาไว้หัวลูกลูกเอาไว้หัวแม่ค่ะนี่คือฟาทาค่ะ บรรยากาศจ้าฝนตกมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีมาก
นี่คือบรรยากาศประเทศไทย ประเทศไทยครับแม รี่ แมรี่
บรรยากาศดีมากเลย
แมรี่ แมรี่ ว้าแมรี่แมรี่ <laughs> เบื้องหน้าฝรั่งเบื้องหน้าฝรั่งว้าวทำไมเธอเป็นอย่างนี้วะ ง่วงแล้วจ้าหลังจากที่ขับรถเล่น ค่ะ หลังจาก